อันกูฝากมึงซื้ออีสังเกาะ
เอาก็สองเก้ามึงบอกให้กูซื้อสองเก้ากูก็ซื้อสองเก้ามาให้มึงตัวบอก
แต่มึงผัดไปซื้อเก้าเก้ามานี่เฮ็ดเอาได้
โอ้ยน้อยกูก็ซื้อสองเก้าละเด้
อันแต่มึงซื้ออันเก้าเก้ามา
สนับสนุนคลิปโดยหวยแฮปปี้ ห้าสี่ห้า ซื้อง่ายมีโอกาสถูกหลาย ที่สำคัญตัวเลขมีเพียง สี่สิบห้า ตัวเลข เงินรางวัลที่ หนึ่ง เริ่มต้นแม่น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านกีบ และจะสะสมขึ้นเรื่อยๆ อาจจะถึง สิบพัน ล้าน ถึง หนึ่งแสนล้านกีบ หรือจนกว่าจะมีผู้ถูกรางวัล สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง Facebook Happy ห้าสี่ห้า TikTok หวย Happy ห้าสี่ห้า ดาวน์โหลดแอป Happy ห้าสี่ห้า สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
โอ้ยจะแม่มันถูกมันยากฮ้อนเอ้าเผาใหม่เด้หาแดกมึงเอ้ย ฝันเมื่อคืนนี่ก็บอกอีปุ้ยไปซื้อจักมันซื้อฮอดไสซื้อเลขนี่กะบ่มาจักเทื่อ
จะไม่ร้อนไม่เอา ร้อน โลกนี้มันไหม้แล้ววะมึงนะ โอ้ย ฮ้อนแหงแท้ว่ะ
มึงก็ฮ้อนคือกูบ่เฮย ในใช้เสกเลขกูผากซื้อหันได้บ่
โอ้ย บ่ได้กูสิมาวะคนคือกูนี่นะมีความรับผิดชอบอยู่แล้ว
เออดีดีดี ดีแล้วกูคือถือแล้วกูให้มึงไปซื้อให้เนี่ยคนวองคนไวแน่
เออมึงคิดถูกแล้วที่ใส่กูนะกูถามมึงเนี่ยดู มึงได้เลขดีมาแต่ใส่
ก็ยังว่าเมื่อคืนนี่กูผันเบิ่งกูสิเล่าให้มึงฟัง
อืมเล่ามาเล่ามากูสิฟัง
โย่ กูพันเห็นงูเมื่อคืนนี่
งูหยังเฮ้ย
งูเห่าเฮ้ย
กูว่ามึงตัวกูแล้วนี่นะ
แล้วกูสิตัวมึงเฮ็ดพี่สัง
บักน้อย กูเกิดมานี่นะสี่สิบปลายปีแล้วกูบ่เคยเห็นงูเห่า กูเห็นตั้งแต่หมาเห่า
โอ้อีห่าคันมึงเอ้ยมึงก็โซ่กระดักกระโดดกับกูเนาะจนกูตีนทางไปนี่ได้นะ ท่อนี้มึงก็ยังโซ่โอ้ย
น้อย มีหยังหะนะมึงก็บอกกูตรงๆมึงกับกูหะนะเป็นเสี่ยวกันมาจากปีแล้ว
อะไร ก็ยังว่างูเห่ามึงเสียกูว่าแนวใดซะ
อ้าว ก็จังว่ากูบ่เคยเห็นงูเห่า กูเคยเห็นแต่หมาเห่าจังว่าว้าบอกอันนี้กะ
เออ กูไม่ได้พันเห็นงูเห่าแหละ กูพันเห็นงูสิง
แล้วมึงหู้ได้จังไดว่าเป็นงูสิง
ก็งูสิงละตาใหญ่ๆดำๆเหลื่อมๆฮะ
น้อย กูเกิดมานะสี่สิบปลายปีแล้วน้อยกูบ่เคยเห็นงูสิง กูเคยเห็นแต่ผีสิง ห่ามึง
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยแล้วมึงเคยเห็นในไสผีสิงอ่ะ
โอ้ยน้อย กูเคยเห็นอยู่เฮือน มันเข้าสิงกู ผัวกูนี่นะไล่ออกให้นะ
แล้วพวกมึงเอาพี่ช้างไล่มัน
โอ้ยน้อย ผัวกูนี่นะเอาปลักคิกนะไล่ออกให้กูนะ
โย อันบ่แม่นมึงห้องอยู่เฮือนกับผัวมึงอ้อยอ้อยอ้อยหันบ่
โอ้ยห่ามึงกูบ่ได้ห้องอ้อยอ้อยกูห้องอะ อะ อะกูห้องนะเฮ้ย
เออแนวไหนกะยาในใช้ละเลขกูฮะ
โอ้กูจนลืม น้อยมึงดีแล้วได้เสี่ยวคือกูนี่นะ มึงสั่งอันไหนได้อันนั้น เออเสี่ยวคือกูนี่มันดี มึงสั่งสองเก้ากูก็ซื้อสองเก้ามาให้มึงนี่เอา ดีแล้วได้เสี่ยวคือกูนะมึงสั่งอันไหนได้อันนั้นมีเสี่ยวคือกูนี่มึงบ่ผิดหวังเสี่ยวคันมึงถือเลขนี่นะ มึงอย่าลืมกูได้มึงซื้อวีโว่ให้กูคันนึง อย่าลืมนะ ซื้อกูคันนึง
โอ้ยหาคันมึงเอ้ย กูซื้อสิบพันมึงสิเอารีโวนำกูพุ่นวะ
กูขอแต่อย่างเดียวเซียว มึงซื้อรถรีโว่ให้กูคันนึงกูอยากขับคือเขา
เออรีโวก็รีโว อันกูฝากมึงซื้ออีสังเกาะ
เอาก็สองเก้ามึงบอกให้กูซื้อสองเก้ากูก็ซื้อสองเก้ามาให้มึงตัวบอก
เออ กูคือสิบ่ถึกแล้วแหละแนวนี้
เอาเป็นหยัง
กับมึงซื้อเก้าเก้ามาให้กูนี่
มึงได้น้อยมึงได้บอกกูไปซื้อสองเก้านะกูก็ซื้อสองเก้ามาให้มึงเลยเดสนะ
เออมันกะแมนกูบอกให้มึงไปซื้อสองเก้า
ก็แม่นละเด้สองเก้านะ กูนี่นะเพื่อที่ไปหาซอกซื้อมาให้มึงนะกูขี่รถออกไปนะตากแดดตากลมนะหน้ากูจนดำนะตายซอกหาแม่เลขอีกเพื่อที่ซื้อสองเก้ามาให้มึงได้
ฮ่าแดกมึงไงกูก็ฮู้ว่ามึงเฮ็ดเพื่อกูกูบอกมึงไปซื้อสองเก้ามึงไปซื้อตายห่ามึงยังเก้าเก้านี่
โอ้ยกูเมื่อยนำคนบ่ได้เฮียนหนังสือคือมึงนี่เด้เนาะมึงบอกกูว่าจังใด
ก็กูบอกมึงว่าปุ้ยไปซื้อเลขสองเก้าให้กูแน่
แม่นกูได้ยินกูกับขี่รถจักรไปซื้อมาให้มึงเลย
แม้นมึงไปซื้อมาแต่มึงผัดไปซื้อเก้าเก้ามานี่เฮ็ดเอาได
โอ้ยน้อยกูก็ซื้อสองเก้าละเด้
แต่มึงซื้อเก้าเก้ามา
โอ้ยน้อย กูก็ซื้อสองเก้าละเด้
ห่าเด้มึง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 เบิ่งนี่มึงเบิ่งนี่ อันนี้เลขหยัง
เลขเก้า
และอันนี้เลขหยัง
ก็เลขเก้า
รวมใส่กับมึงว่ามึงเอิ้นอะไรนี่
ก็สองเก้ากูผิดมองใดกูผิดมองใดก็สองเก้า
อาโกยห่าแดกมึงเอ้ย
ก็สองเก้ากูผิดมองใด โอ้ยเนาะอืม
อาโกยหาทางบังเอ้ยกูบอกมึงซื้อเศร้าเก้าหานะมึงไปใส่ยังเก้าเก้านี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบักปึก คันมึงอยากซื้อสาวเก้ามึงก็ว่าสาวเก้าอันนี้ว่าว่าสองเก้าสองเก้ากูก็ซื้อเลขเก้าสองโตไม่มึงจะตัว ว้าย
อีฮึ
บักปึก
สูเป็นยังกันสัว บ่
โอ้ยกูด่าคนปึก
มึงฮะทั้งปึกทั้งเงือกพร้อม
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าผิดจะเถียงกันใจเย็นๆใจเย็นๆ
มันเย็นบ่ได้กูฮ้อน
โอ้ยอีห่านี่ก็ใจเย็นๆแน่น้อยมันเป็นอย่างน้อย
โอ้กะอีห่าปึกนี่เด้ บอกซื้ออันหนึ่งไปซื้ออันหนึ่งบอกซื้อสองเก้าไปซื้อเลขเก้าสองโตมา
แล้วกูผิดมองใดดาว
หาสูเอ้ยเป็นอย่างสูคือบ่ซื้อผ่านแอปหวยแฮปปี้ห้าสี่ห้าหัน
หวยแฮปปี้ ห้าสี่ห้า ซื้อง่ายมีโอกาสถูกหลาย ที่สำคัญตัวเลขมีเพียง สี่สิบห้า ตัวเลข เงินรางวัลที่ หนึ่ง เริ่มต้นแม่น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านกีบ และจะสะสมขึ้นเรื่อยๆ อาจจะถึง สิบพัน ล้าน ถึง หนึ่งแสนล้านกีบ หรือจนกว่าจะมีผู้ถูกรางวัล และวิธีการซื้อเลขแฮปปี้ ห้าสี่ห้า เลือกซื้อ ห้า ตัวเลขต่อหนึ่งแถว ได้ลุ้น สาม รางวัล และ หนึ่ง โบนัส รางวัลเลข ห้า ตัว รางวัลเลข สี่ ตัว เลข สาม ตัว และเลข สอง ตัว จะได้เป็นโบนัสคะแนน ทุกรางวัลของหวยแฮปปี้ ห้าสี่ห้า ถือเลขสลับตำแหน่งกันก็ได้ แอปแฮปปี้ ห้าสี่ห้า ซื้อเลขพร้อมแลกเครื่องรางวัลภายในแอปได้ โดยการสะสมคะแนนจากการซื้อเลขผ่านแอป รับคะแนนคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างซื้อ ห้าสิบพันกีบ รับคืน ห้าหมื่น คะแนน แนะนำหมู่ติดตั้งแอป รับ ห้าหมื่น คะแนน ต่อหนึ่งเบอร์ และหมู่ที่เฮาแนะนำซื้อเลข รับคะแนนไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกอินเข้าแอป รับ หนึ่งหมื่น คะแนนต่อมือ เมื่อมีคะแนนสะสมแล้ว ก็สามารถนำคะแนนแลกเครื่องรางวัลภายในแอปได้เลย ยิ่งสะสมหลาย ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่หลายขึ้น ไผอยากเป็นเศรษฐี พร้อมได้เครื่องใช้แบบนี้ โหลดเลย แอป Happy ห้าสี่ห้า สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง Facebook Happy ห้าสี่ห้า TikTok หวย Happy ห้าสี่ห้า ดาวน์โหลดแอป Happy ห้าสี่ห้า สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย